มาตอบคำถามให้กับเมนนี้ค่ะ เขาถามว่าทำไมกราฟแตะ inducement แล้วลงต่อ แล้วทำไมบางครั้งนะ inducement มันใช้ได้ผลคะ
ใช่หรือที่เขาถามก็คือบางครั้งกราฟมันจะกลับตัวที่ FVG ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วการเคลื่อนที่กราฟอ่ะมันประกอบด้วยอะไรบ้าง
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือสิ่งที่เราสอนถูกไหมในการเอาทุกอย่างมารวมกันถูกไหม
ค่ะ
ก็จะประกอบด้วย POI FVG Inducement ถูกไหม
ค่ะ
Pattern ที่มัน perfect เลยอ่ะก็คือรูปแบบนี้ แล้วมันก็จะลงไปถูกป่ะล่ะ
ค่ะ
จากการที่กราฟอ่ะแตะโซน supply ที่มันสูงกว่าแบบนี้ของ time frame ที่ใหญ่กว่า เห็นไหมเราจะหา POI FVG Inducement ในโซนที่มันซ้อนทับกับ time frame ใหญ่อีกทีหนึ่งเห็นไหมแล้วรอกราฟกลับมาแบบนี้แตะ POI แล้วลงไปอย่างนี้เลยเห็นไหม
ค่ะ
แต่บางครั้งราคา มาถึงแค่นี้ก่อน เอาเคสนี้ก่อน ก็คือมาถึง FVG ใช่ไหมมาถึง FVG แล้วร่วงลงไปเลย แล้วแบบทิ้งให้คนรออยู่ตรงนี้ถูกไหม ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วว่า ตอนที่ราคามันเป็นตรงนี้มันเป็น demand ใช่ไหมล่ะ เพราะตรงนี้เป็น demand ตรงนี้เพื่อดันราคาขึ้นไป ถูกไหมเปลี่ยนสีนิดนึง ตัวเนี้ยมันเป็น demand ที่ดันราคาขึ้นไป พอมันทะลุลงมา มันต้องใช้แรงมหาศาลในการทะลุ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีคนรอซื้ออยู่ มันต้องรีบทำรีบไปแต่นะนี่คือสาเหตุที่มันเกิด FVG ถูกป่ะล่ะ ทีนี้มันจะมีเขาเรียกอะไรนะ ออเดอร์ของคนเหลืออยู่ถูกป่ะล่ะ ราคาก็เลยพยายามกลับมาเก็บ การเติม FVG อ่ะมันไม่จำเป็นต้องเติมให้เต็มก็ได้ การที่ราคากลับมาถึงตรงแบบเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าการกลับมาเก็บต้นทุน FVG แบบเต็ม เก็บแบบเต็มอ่ะเข้าใจป่ะ
อืม
แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเสมอไป เพราะว่ามันคือช่องว่างของราคา เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเอาใส่ออเดอร์ไว้ตรงไหน มันที่มันทำให้มันวิ่งเร็วเข้าใจปะแต่ถ้ากราฟมันกลับมาเก็บต้นทุนอ่ะ เราก็รู้แค่มันเป็นโซนอย่างเงี้ย โซน FVG อย่างเงี้ยเห็นปะแต่เราไม่รู้ที่แน่นอนว่าจริงๆแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน ดังนั้นมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่กราฟจะเติมแค่ครึ่ง FVG หรือแตะ FVG สักนิดหน่อยอะไรเงี้ย มันหมายความว่าต้นทุนเขาอยู่ตรงนั้น พอราคามาถึงตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่าราคามันจะไปแล้ว มันจะไม่กลับไปถึงข้างบนแบบนี้แล้ว สิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือ เราหาแท่งเทียนที่มันเป็น pin bar ให้เจอ แท่งเทียนที่มันเป็น pin bar หรือไส้ยาวๆแบบเนี้ยเห็นไหม แท่งเทียนไส้ยาวๆหรือเป็นแท่งกลืนกินก็ได้อะไรพวกเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยคือจุดสำคัญหลักๆเลยที่ว่าราคามันจะบ่งบอกว่ามันจะเริ่มเหลี่ยมกับเราละ มันจะแบบมันจะไม่มีทางหรอกพวกนายรอ pattern อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ไม่ให้หรอกนะอะไรเงี้ย เราจะสังเกตได้เพราะว่าเวลาคนเราทำอะไรสักอย่างใช่ไหมมันจะสะท้อนกับกราฟเสมอ การที่มันเป็น pin bar เป็นไส้ยาวๆขึ้นไปแล้วทุบลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยเห็นไหมมันสื่อถึงว่าราคามันจะไม่ไปต่อแล้ว แล้วโดนแรงขายกดมาแรงเห็นไหมพอแท่งต่อมามันเปิดมันก็เกิดแท่งกลืนกินขึ้นมาเห็นไหมไอ้พวกนี้คือจุดสังเกตที่มันจะบอกว่าราคามันจะไม่ไปต่อแล้ว มันจะไม่ขึ้นไปถึงข้างบนแบบนี้ละ นี่คือเรื่องแรกถูกป่ะล่ะว่าเราจะดักจับตรง FVG ได้ยังไง และทำไมมันถึงกลับตัวตรงนี้ เห็นไหม อย่างที่สองคือทำไมราคามันใช้ inducement ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันร่วงลงไปต่อแบบนี้
ค่ะ
เห็นไหมแล้วทีนี้เราต้องเชื่อใคร เราอาจจะต้องแบบว่าตามมันไปไหมหรือต้องทำยังไง หรือเราควรจะรอตรงนี้ดีถูกไหมสิ่งที่เราต้องทำก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะ inducement อ่ะบางครั้งมันใช้ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางครั้งอ่ะมันมีการสังเวยแล้วตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเราขยับจาก POI FVG Inducement ลงมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ ทีเนี้ยเหมือนกับว่าบางครั้ง inducement มันสร้างเป็น POI FVG inducement ใช่ไหม
ซ้อนทับกัน
ทีเนี้ยตรง inducement ที่เราว่าขึ้นมามันเป็น inducement อ่ะ บางทีมันอาจจะมีการย่อตัวขึ้นมาแบบนี้ นี่เห็นไหมจำเรื่องที่เราสอนเกี่ยวกับพวก liquidity ได้ไหมเห็นไหมที่เราจะสอนเรื่อง inducement ขั้นสูงด้วยเห็นไหมการที่ราคาจะไปต่อได้จะต้องมีการสังเวยใครสักคนหนึ่งมันไม่จำเป็นต้องขึ้นมาสูงขนาดนี้ก็ได้ มันจะต้องมีการสังเวยใครสักคนหนึ่งคือถ้ามันสร้างคนที่มาสังเวยให้แล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปสูงขนาดนี้ก็ได้ ดังนั้นตัว inducement ตัวเนี้ยมันเลยสามารถทำได้แล้วก็ทิ้งเราไปเลยเห็นไหมมันไม่ขึ้นไปถึงข้างบนนี้แล้วเพราะมันสร้างตัวของมันเองตรงนี้แล้ว ตัวของมันเองตรงนี้เกิดจากอะไร เกิดจากจำเรื่องอันนั้นที่เราสอนได้ไหมความสัมพันธ์ระหว่าง supply demand zone ใช่ไหมตรงนี้ก็อาจจะมี demand ทางด้านซ้ายที่เรามองไม่เห็นตรงนี้ทำให้เกิดการย่อตัวขึ้นแล้วทุบลงมาต่อแบบนี้เห็นไหมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันก็จะมีจุดที่ได้สังเวยเห็นไหมล่ะราคาก็จะกลับมากวาดตัวตรงนี้อีกรอบหนึ่งเห็นไหมมันจะเป็น pattern เดิมคือ POI FVG inducement ถูกไหมล่ะแต่เปลี่ยนกันเป็น POI FVG inducement เห็นไหมแบบมินิกว่าก็สามารถทำได้เหมือนกันเห็นไหมหรือถ้ามันใช้ inducement แบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้เลยไม่มีตัวตายตัวแทนอะไรอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมแล้วลงไปต่อแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าการส่งราคาอีกแบบหนึ่งถ้าเราไปดูใน time frame ที่ใหญ่กว่าใช่ไหมตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าตรงจุดที่มันจะเป็น drop base drop เห็นไหมราคาก็จะกลับมาใช้ตัวนี้ แล้วก็ร่วงลงไปต่อแบบนี้ ถ้าราคามันทำอย่างนี้ใช่ไหมตรงจุดเนี้ย ตรงจุดเนี้ยเห็นนะลบตรงนี้ก่อน ตรงจุดเนี้ยเราจะนับมันว่ามันเป็นจุด origin ใหม่ เพราะว่าคนอ่ะให้ความสนใจกับราคาตรงนี้แทน เห็นไหมทีนี้เราก็จะเอาตรงนี้เป็นจุด origin ใหม่ ทีนี้เรามันก็จะเป็นเหมือนตรงนี้อีกรอบหนึ่งเห็นไหมแต่เราเถิบมาจากตรงนี้ตรงนี้เราจะไม่สนใจละ เห็นไหม
ก็ขยับสร้าง Order Block FVG Inducement มาอีก
ใช่
ซ้อนทับกัน
ใช่ ก็ขยับขึ้นมาอีก ถูกป่ะล่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวราคามันก็จะมีสร้าง inducement ตรงนี้อีกรอบนึง แล้วกลับขึ้นมากวาดตรงนี้ แล้วก็ร่วงลงไปต่อ อะไรแบบนี้
ใช่
แล้วถามว่าตรงนี้ล่ะ เขาไม่กลับมาแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็กลับมานะ ด้วยการใช้ข่าวหรือใช้เวลานานหน่อย มันอาจจะเป็นจุดที่ไม่ได้รับการ mitigate ของ time frame ที่ใหญ่กว่า ถ้าเราว่าใช่ไหมมันก็จะอาจจะกลายเป็นแท่งเทียนแบบนี้ของ time frame ที่ใหญ่กว่า เห็นไหมแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะราคาก็จะกลับขึ้นมา กลับขึ้นมาอย่างนี้ แล้วร่วงไปต่อ เพราะว่าตรงนี้ไม่เคยได้รับการ mitigate ของ time frame ที่ใหญ่กว่า เห็นไหมถ้าเรามองตรงนี้ทั้งหมดเห็นไหม POI FVG inducement ใช่ไหมตรงนี้ก็เป็น POI FVG inducement ทั้งหมดใช่ไหมถ้าเรามองใน time frame ใหญ่อีกรอบหนึ่งเราก็จะเห็นภาพเป็นนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ไอ้ตรงพวกเนี้ยมันก็จะกลายเป็น inducement สำหรับ time frame ที่ใหญ่กว่าอีกทีหนึ่งมันคือเหตุผลที่ว่าทำไมราคามาแตะตรงนี้แล้วก็ร่วงเห็นไหมตรงนี้ได้รับการ mitigate แล้วใน time frame ใหญ่ตรงเนี้ยมันเป็นการสร้าง inducement ของ time frame ใหญ่ที่ไม่ได้รับการ mitigate ตรงนี้ เห็นไหมแต่ตรงนี้เราจะเห็นว่าอ๋อเนี่ย idm แตะ idm แล้วทิ้งลงมาเลยแตะ idm แล้วทิ้งลงมาเลยต่อเนื่องแต่มีการแตะแค่นี้ย่อขึ้นไปนิดนึงนี่ย่อขึ้นไปนิดนึงเห็นไหมแต่ถ้าเราไปดู time frame ใหญ่มันเป็นการย่อแค่นิดเดียว แต่พอสักพักหนึ่งของ time frame ใหญ่มันจะกลับมาแบบนี้ เนี่ยคือหลักการการเคลื่อนที่ของมันนั่นเอง
โอเคเรามาดูกราฟจริงกันนะคะ
นี่ก็คือตัวอย่างของกราฟจริงใช่ไหม แต่ว่ากลับด้านจากเมื่อกี้เป็นขาลง แต่นี้เราจะอธิบายเป็นเทรนขาขึ้นแทนเพราะเจอตัวนี้ก่อน
ค่ะ
ดังนั้นตัวนี้เห็นไหมเราก็หา pattern เดิมก็คือหาจุดที่มันเป็น order block FVG inducement ตรงนี้มีไหม order block FVG inducement คือตรงนี้ถูกไหมเราก็ตีไปปุ๊บราคากลับมาถูกไหมแต่กลับมาแค่นี้มี FVG ไม่มีอะไรเลยเห็นไหมแล้วขึ้นไปต่อเห็นไหมทีนี้พอราคามันทิ้งเราไปแบบนี้อย่างที่เราเห็นถูกป่ะล่ะเราก็จะขยับมาแถวตรงนี้แถวนี้มี inducement ไหม ไม่มีถูกไหมตัวนี้ก็จะกลายเป็น order block ที่แท้จริงถูกป่ะล่ะแต่ราคาเนี่ยถูกส่งมาให้ตัวนี้แล้วใช่ไหมจากการสังเกตแท่งเทียนจำเรื่องการ
อือฮึ
mitigate ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ราคาจะถูกส่งต่อมาเรื่อยๆแบบนี้ เสร็จทีนี้ตัวเนี้ยมันคือจุดที่ไม่รับการ mitigate เหมือนกันเห็นไหมดูจำเรื่องแท่งเทียนได้ไหมเรื่องการไม่ได้ mitigate เห็นไหม
อือฮึ
ตัวเนี้ยไม่มีไส้เทียนตัวไหนที่กลับมาที่ตัวนี้เลยเห็นไหมนะตัวนี้ก็จะมี order block ที่ไม่รับการ mitigate อยู่1ตัวเห็นไหมราคาอาจจะกวาด inducement ตัวนี้ แล้วกลับมาตรงนี้แล้วก็ไปเห็นไหมแต่สิ่งที่มันทำคืออะไรกลับมาแตะ inducement ด้วยกันแล้วขึ้นไปต่อเห็นไหมพอมันแตะ inducement ด้วยกันขึ้นไปต่อแบบนี้เราจะได้ order block ตัวใหม่ขึ้นมาอย่างที่เราเห็นแบบนี้เห็นไหม แล้วเราก็จะเล่นตัวนี้แทนเลยเห็นไหมตัวนี้ก็จะมี inducement ตัวนี้ก็จะเป็นตัว order block ที่แท้จริง ตัวนี้ FVG ราคามาแตะปุ๊บแล้วขึ้นไปต่อเลยเห็นไหม หรือบางครั้งถ้าราคามันสมมุตินะสมมุติว่าราคามันไม่ได้มาแตะโดนใช่ไหมกลับมาที่ FVG ตรงนี้ใช่ไหมเรามองหาอะไรเรามองหาเนี่ยไส้ยาวๆแบบนี้เห็นไหม แล้วมองหาการกลืนกินแบบนี้เห็นไหมการกลืนกินของแท่งเทียนก่อนหน้าเห็นไหม
อือฮึ
ตรงนี้มันคือสัญญาณที่บอกว่าราคาจะไม่มาถึง order block ตรงนี้แล้วเห็นไหมเราสามารถ follow buy ขึ้นไปได้เลยเห็นไหมตามน้ำขึ้นไปได้เลย แต่ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วตัวนี้ที่โดนทิ้งล่ะไม่เห็นได้รับการ mitigate เลยเห็นไหม
ไม่ยอมกลับมา retest
ไม่ยอมกลับมา retest เลยเห็นไหมทำไมมันไม่ยอมกลับมา
อืม
แล้วมันจะกลับมาไหมอะไรเงี้ยทิ้งไปไกลเลย แน่นอน มันกลับมา <laughs> เห็นไหม มันกลับมาแล้วขึ้นไปต่อเห็นไหมนี่
ไกลมาก
เห็นไหมแต่กว่ามันจะกลับมามันใช้เวลาเห็นไหมล่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไปดูใน
อืม
time frame ใหญ่ เห็นไหมมันคือจุดที่ไม่ได้รับการ mitigate ของ time frame ใหญ่นี่แหละเห็นไหม
อืม
แล้วมันก็จะขึ้นไปแต่ตอนนี้block flow เปลี่ยนแล้วนะแค่นั้นเอง แต่กลับมาไหมกลับมาเพื่อ mitigate เหมือนเดิมเห็นไหมล่ะ
อืม
มันไม่ได้มันไม่ใช่ว่ามันลืมนะแต่มันแค่ว่ามันเป็นถ้ามันโดนทิ้งแบบเนี้ยมันก็แปลได้ว่ามันคือจุดที่ไม่รับการ mitigate ของ time frame ที่ใหญ่กว่าแค่นั้นเอง
อ่า
เห็นไหม
ค่ะ
เพราะว่าจุดเปิดตรงนี้เห็นไหมไม่มีใครมาที่จุดเปิดตรงนี้เลยนี่คือไส้ของมันเดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อนเห็นไหมไม่มีใครมาเยี่ยมจุดเปิดตรงแท่งนี้เลยเห็นไหม
มาเยี่ยม
ใช่ตรงนี้ก็เลยต้องมาเยี่ยมแทนเห็นไหมล่ะ
อ่า
เห็นไหมมันกลับมาแต่มันแค่อยู่ใน time frame ที่ใหญ่กว่า
ค่ะ
เนี่ยนี่คือหลักการของมันนั่นเอง
โอเค ก็จบสำหรับคลิปนี้แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้เชิงลึกมากขึ้น อยากได้รู้เรื่องโครงสร้างตลาดจริงๆว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้แอดมีคอร์สสอนแล้วนะคะ เนาะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้เปิดรับประมาณ 10 คนแรกนะคะ ในราคา 2,500 บาท ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ทักมาในไลน์ได้เลยนะคะ อันนี้จะเปิดรับแค่ 10 คนนะคะสำหรับราคานี้จากปกติเนาะก็ประมาณ 7,990 เนาะคุณก๊อฟ
ใช่
ซึ่งถ้าใครได้ราคานี้ไปปุ๊บเราก็จะค่อยๆเพิ่มราคาเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ
ใช่แล้วโอเค